สุดยอด สิบสี่ ผลไม้ ต้านมะเร็ง ผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็จะมาบอก สิบสี่ ผลไม้ที่มันสุดยอดครับ ช่วยต่อต้านป้องกันและก็ยับยั้งมะเร็งครับ ถ้าเรากินผลไม้ สิบสี่ ชนิดนะครับ ทุกๆวันครับ รับรองสุขภาพของเราดีและก็ปราศจากไอ้เจ้ามะเร็งโรคร้ายอีกครับผม เดี๋ยวตามผมมาเลยว่า สิบสี่ สุดยอดผลไม้ครับ มีอะไรกันบ้างครับผม หนึ่งครับ ทับทิม มีกรดไฟโตนิวทรีนครับ แล้วก็กรดเอลจิก เป็นกรดที่ช่วยป้องกันการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ในร่างกายของเราครับ รวมทั้งยับยั้งการขยายของเซลล์ที่ผิดปกติอาจจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ครับ และสามารถป้องกันมะเร็ง ได้เกือบทุกมะเร็งครับ โดยเฉพาะมะเร็งปากมดลูกครับ ที่เป็นมะเร็งของผู้หญิงครับผม สอง มะขามป้อมครับ มะขามป้อมเป็นผลไม้อีกชิ้นหนึ่งที่มีกรดเอสลา อีกทั้งยังมีวิตามินซีสูง ทั้งยังมีกรดฟินเลลินและสารพีนอต มะขามป้อมเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณช่วยป้องกันมะเร็ง และช่วยบำรุงผิวพรรณของเราอีกด้วยครับผม สาม มันเทศ มันเทศทุกชนิดครับ มีคุณสมบัติป้องกันมะเร็งครับผม อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต เบต้าแคโรทีน ไฟเบอร์ วิตามิน เอ วิตามิน ซี โอ้มีหลายเยอะของสารนะครับ แล้วก็มีไรโบฟลาวินครับ แล้วก็มีกรดฟอรีพีนอล antioxidant ครับ คาเฟอิก และกรดคาเฟโออิลคาวานิกครับ ช่วยป้องกันมะเร็ง รวมทั้งลดความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมได้อีกครับ มันเทศนี้ก็มีคุณค่าสารอาหารที่เยอะมากเลยครับผม สี่ครับ มะละกอครับ มะละกอนะครับ อุดมไปด้วยวิตามิน เอ สารเบต้าแคโรทีนครับ ช่วยบำรุงสายตา ช่วยต่อต้านมะเร็ง ยังมีวิตามินซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก ที่ช่วยป้องกันโรคหวัด โรคลักกระปิด ลักกระเปิดครับ เลือดออกตามไหลฟัน แล้วก็ใต้ผิวหนัง อีกทั้งครับ ยังมีเอนไซม์ครับ ไม่ว่าเราจะกินมะละกอดิบหรือสุกครับ สามารถช่วยป้องกันมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกหรือเซลล์ที่ผิดปกติที่ว่าจะ ทำให้ก่อเกิดมะเร็งได้ครับผม อีกทั้งนะครับ ยังช่วยป้องกันมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม มะเร็งตับ และมะเร็งตับอ่อนอีกด้วยครับผม ห้าครับผม แก้วมังกร แก้วมังกรครับมีสารต้านมะเร็ง และการรับประทานแก้วมังกรเป็นประจำครับก็สามารถป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือดลดความอ้วนและช่วยในระบบการขับถ่ายครับเพราะว่าเจ้าแก้วมังกรมีกากใยไฟเบอร์ที่สูงและก็มีวิตามินซีที่สูงมากเลยครับผม หก มังคุดครับผม มังคุดครับจะมีสารต่อต้านเซลล์มะเร็งครับมีสารที่เรียกว่าเซนโทนครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งที่มีประสิทธิภาพสูงมากครับสามารถซ่อมแซมเซลล์ส่วนต่างๆที่ถูกทำลายไป โดยนะครับจะช่วย ต่อต้านและก็ยับยั้งมะเร็งที่ อาจจะเกิดขึ้นได้แก่ร่างกายของเราครับผม เจ็ดครับผมองุ่นองุ่นมีคุณสมบัติช่วยต่อต้านยับยั้งมะเร็งครับ ได้ดีมีวิตามินและสารอาหารที่พบในองุ่นทุกชนิดมีผลโดยตรงในการป้องกันโรคมะเร็งอีกทั้งองุ่นครับยังมีสารอาหารที่สำคัญที่ดีคือน้ำตาลและสารอาหารจำพวกกรดอินทรีย์เช่นน้ำตาลกลูโคสน้ำตาลซูโคสวิตามินซีเหล็กและแคลเซียมมีส่วนช่วยในการบำรุงสมองบำรุงหัวใจแก้กระหายและขับปัสสาวะได้อีกครับผม แปดส้มและตระกูลผลไม้ส้มทุกชนิดครับ ส้มนะครับอุดมไปด้วยวิตามินซีครับในส้มยังมีคุณสมบัติต้านมะเร็งโดยเฉพาะป้องกันมะเร็งเต้านมเพราะว่าในส้มมีกากใยไฟเบอร์ที่สูงมากเลยครับเก้าแอปเปิลเขาบอกว่ากินแอปเปิลวันละหนึ่งผลหรือสองผลเท่ากับมีหมออยู่ใกล้ตัวแล้วครับแอปเปิลนะครับเป็นผลไม้ที่มีคุณประโยชน์ในเรื่องการลดความเสี่ยงโรคมะเร็งอีกทั้งยังป้องกันโรคมะเร็ง ตั้งแต่สาเหตุของโรคเลยทีเดียวครับเนื่องจากมีสารฟลาโวนอยด์ในปริมาณที่สูงมาก เปลือกและเนื้อครับสามารถช่วยล้างพิษออกจากร่างกายช่วยป้องกันอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุของมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วยครับผม สิบ สตรอเบอรี่ครับ ที่มีสารไฟโตนิวทรีนครับผมหรือสารพฤกษาเคมีบวกกับมีวิตามินซีและแร่ธาตุดีๆครับอีกหลายชนิดในสตรอเบอรี่ก็เป็นส่วนสำคัญครับในการต้านเซลล์มะเร็งและมีสรรพคุณบำบัดโรคโดยเฉพาะนะครับมะเร็งในเต้านมครับผม สิบเอ็ดครับผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่ครับ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทุกชนิดครับมีสารช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้เกือบทุกมะเร็งนะครับโดยเฉพาะครับในผลไม้แบล็คเบอร์รี่ครับจะมีคุณสมบัติต้านมะเร็งที่โดดเด่นกว่า เนื่องจากมีสารพฤกษาเคมีจำพวกแอนโทไซยานิกสูงซึ่งช่วยชะลอการเกิดเซลล์มะเร็งแถมยังรักษาป้องกันมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วยครับผม สิบสอง ครับผลไม้คือเลมอนครับในเลมอนครับมีวิตามินซีและกรดหลายชนิดครับในผลเลมอนสามารถป้องกันมะเร็งช่องปากมะเร็งลำคอและมะเร็งในช่องท้องได้หากดื่มน้ำเลมอนคั้นสดๆวันละหนึ่งแก้ว กาแฟเป็นประจำทุกวันก็จะดีต่อสุขภาพของเรามากเลยครับ สิบสาม ครับ กีวี อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระวิตามินซีวิตามินอีลูตีน และสังกะสีมีประสิทธิภาพ ช่วยต่อต้านเซลล์มะเร็งได้อยู่หมัดครับเพียงแค่กินกีวีสดวันละครึ่งลูกหรือหนึ่งลูกครับเท่ากับว่าเราได้กินอาหารเพื่อสุขภาพเลยครับเพราะมันช่วยยับยั้งป้องกันมะเร็งได้ดีมากๆเลยครับผมต่อมาครับผลไม้สุดท้ายครับสิบสี่อะโวคาโดครับราชาของผลไม้เหมือนกันครับอะโวคาโดนะครับสารพฤกษาเคมีครับผมมีส่วนช่วยป้องกันความผิดปกติของ เซลล์ครับป้องกันเซลล์ในร่างกายไม่ให้เกิดเนื้อร้ายกำจัดเซลล์ที่ตายรวมทั้งยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติที่จะทำให้ก่อเกิดมะเร็งได้ครับแล้วอะโวคาโดครับก็ยังเป็นอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่ ลดความอ้วนหรือว่าช่วยเกี่ยวกับ ระบบการขับถ่ายดูแลผิวพรรณของเราด้วยครับอะโวคาโดครับ อันนี้ครับก็คือสิบสี่สุดยอดครับผลไม้ครับที่ช่วยต้านมะเร็งครับใครนะครับที่ ยังไม่เคยทานสิบสี่ผลไม้นี่ครับให้หามาทานเพียงเราเลือกผลไม้สักหนึ่งอย่างครับแล้วก็กินวนไปก็ได้ครับเราก็จะได้คุณค่าสารอาหารแต่ละผลไม้ต่างๆที่ช่วยป้องกันยับยั้งมะเร็งแล้วก็ช่วยดูแลสุขภาพของเราแล้วก็ช่วยดูแลร่างกายส่วนต่างๆของเราครับเพราะว่าแต่ผลไม้ครับก็มีคุณค่าสารอาหารที่แตกต่างกันไปครับแต่ว่าไม่ใช่แค่กินแค่ผลไม้อย่างเดียวครับในแต่ละวันครับให้เราต้องกินอาหารอย่างอื่น เพิ่มเติมด้วยครับเราจะได้คุณค่าทั้ง ผลไม้ทั้งผักทั้งอาหารต่างๆครับทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงแบบยืนยาวครับผมวันนี้ก็มาแบ่งปันสิบสี่สุดยอดผลไม้ไทยครับที่กินแล้วดีกินแล้วมีประโยชน์กินแล้วสุขภาพดีครับถ้าเห็นว่า วิดีโอนี้ครับมีประโยชน์ก็กดติดตามเลยเพราะว่าความรู้สาระดีๆครับก็จะมีมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนครับผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพก็จะมาพบกับเพื่อนในครั้งต่อไปครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยครับ